สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็มีรถไถญี่ปุ่นนะครับ เก่าญี่ปุ่น 100% ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ เป็นคูโบต้า B-10 นะครับคูโบต้า B-10 มาพร้อมอุปกรณ์โรตารี่นะครับ โรตารี่ตีดินขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ โฟวินนะครับ ฐานล้อกว้าง 80 เซนนะครับ ฐานล้อกว้าง 80 เซน เข้าร่องอ้อยได้สบายๆนะครับ เก่าญี่ปุ่น 100% ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ท่านใดต้องการหารถเล็กๆนะครับ ไว้เข้าร่องเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เครื่องดีครับ เครื่องแน่นๆเลย เครื่องแน่นๆนะครับ ไม่มีไอระบาย น้ำวนดีปกตินะครับ ตอนนี้หม้อแบตใหม่นะครับ ใส่หม้อแบตให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมขับให้ดูนะครับเอาฟังโรตารี่ดันก่อน ปรับความเร็วได้2ระดับนะครับ พวงมาลัยเบาๆนะครับ อันนี้คือเกียร์ slow นะครับ เกียร์ช้านะครับ เกียร์ slow นะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ สวยๆนะครับ เก่าญี่ปุ่น 100% ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ขายไม่แพงครับ 65,000 บาทครับ 65,000 บาท พร้อมโรตารี่พรวนดินนะครับ รถอยู่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทร 092-356-2995 นะครับ มีเข้ามาหลายคันนะครับ พอดีมัวแต่ ทำคันที่ติดมาจำนะครับ รถเล็กๆผมก็มีเข้ามาหลายคันนะครับ ยังไม่ทันได้อัปเดตนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิป ให้ชมเป็นคันๆไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ